เป็น เป็นอย่างเป็นอย่างจังอะ
You remember when I take it? And that cat right. Do you know that woman's skin was burning because the fucking road? So what you do? Let him burn?
ตำถั่วนะฮะ
Right, your brain. Ah,
ตำถั่วน่ากินไหมคะปกเป๊กปกเป๊ก ถุงนี้ขนาดมังย่องเด้อพี่น้องถุงใหญ่ขนาดถุงขนาดจัมโบ้ ถ้าเจ้ามาซื้อน้ำน้ำเหล้าอันไม่ใหญ่สายซอยหาเจ้าต้องย่องเราหลายๆเจ้าก็จะได้เต็มถุงจังซี่นะโอ้ คุณนะเอ้ยหกสิบบาทแฮงเว้าแฮงมักย่องแฮงเฮ็ดให้หลาย เบิ่งหน้าเราบ่ยายสาย
ยังมา
ยายสาย
ยังมาถ่าย
ไม่ยายสาย ไม่ยายสาย
ใส่หมวกกันทุกคนที่เห็นผมบอก
เออ ลูกค้าตามมาไวๆ ฝีมือมียายสายแซ่บร้านนี้ เอ้า ของ ทำให้พี่เขาก่อน
ไม่ไปไม่ไป
ทำให้พี่เขาก่อน
เผ็ดบ่จ้ะ
อ๋อพริกสองเม็ดพอค่ะ
ใส่เสือ
ฮะ
ใส่เสือยัง
เสื้อเกาหลี
เสือเกาหลีหรือเสือเกาหลี
นี่ไงงามบ่
บ่
เราจะไปเปลี่ยนอยู่ดอก ไปนวดเลยฮะ
จะได้อยู่
เอาอายุจังไหนเร็วเบิ่งได้นี่ ออกจะเรียบร้อย มาสร้างมา ทำไมมันเซ็กซี่ไปเหรอคะ เออโอเคโอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ ไปเปลี่ยนให้แล้วเวียกแล้วมื้อนี้
เสือเนี่ยไว้ใส่นอกซะ
ฮะ
เสือตัวนี้ไว้ใส่นอกซะ
มาสร้างมาสกซื้อพันสองพุ่นดิ ฮะ พันสองก็ไปนอนบ่ เอาเอาตามนั้น ตำถั่ว อันนี้เขาตำอะไรตำไทย
ไทย
อ่ามีหน้าเน้นมะเขือเทศแล้วก็ไอ้ ถั่วฝักยาว ถั่วลิสงคั่วอ่าอันนี้ตำไทยไม่น่าค่ะ ตำไทยพริกสองเม็ดเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานอ๋อไม่น่าใส่มะนาว ประมาณลูกหนึ่ง รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวไอ้ไม่ใช่เปรี้ยวหวานเค็ม เพราะว่าไม่มีเผ็ด
No, but I, I would buy that one and rent it that price.
ผ่านไปค่ะ
But, but, but the others, no. And then we go up, up for rent. About six thousand for rent. It's not wrong. Really?
You rent.
Yeah, yeah,
Why do you have
yeah. Well, like, yeah, but you need it decorated.
But
Like you said.
I let you work again. Work is back, I let you work here.
เนี่ยค่ะถุงใหญ่ๆนะหกสิบบาทตำไทยค่ะ ซื้อที่ไหนได้
ไม่ยาวค่ะ
But you, I'm, I'm still happy of being
ซื้อกับแม่สายได้นะคะ คนอื่นไม่ได้เด้อ
not good, but I've been and now I
กล้วยก็อยากตับกล้วย
can got them up. And then I, I go for a walk. But
ตำถั่วค่ะ
I over,
ตำถั่วข้าวเหนียวแล้วก็
over to you need to come to the store.
ตีนไก่เราไม่มีเหรอคะ
มีค่ะ
เออเอาตีนไก่ป้า
ตีนไก่กล่องนึง
I'll buy
หนังไก่แซ่บๆอีก
นะ
หนังไก่
No, I've seen inside.
เอาตีนไก่
เอาตีนไก่กล่องนึง
On pictures.
ใช่ค่ะป้าค่ะ
The ones. No, not thank you. But the ones she's saying, yeah, you go for nothing like this. Like like this. Like no, no.
ตำถั่ว
No. I think you'll have to pay one point three, one point four.
ไม่ได้กินของง่ายแล้วคุยกันหรอวะ
ฝรั่ง
คุยกันคนมาไง
ฝรั่งเป็นยังไงเนาะ ถ้าได้พอกันน่ะจักคุยกันอีหยังจักสรรหาอีหยังมาเบาเนี่ยฝรั่ง
เห็นกันเด้ ใส่มะนาวสองรอบเปล่าวะ
นะ
ใส่มะนาวสองรอบอยู่วะ
สมบ่ล่ะลองชิมมึงตัว สมบ่ พี่ต้องลองชิมดู
I'm not worried about the rent. It's what I got last time. I said, oh,
I think
อากาศดีดีวันนี้
Here happens something.
เสียงอะไรอ่ะ โอ้ น่ากินมาก ๆ เลยค่ะ เอาผัก เอาผักไอ้ผักบุ้งกับผักกระจ่อง
ว่าฝรั่งขาดโมตายอยู่
เว้ยเว้ยเว้ย
Your room is there. Yeah, we were right there. And then I met a guy.
ตอนบ่ายๆว่าจะออกมาอ่านั่งชายหาดแล้วก็เดี๋ยวจะมาสั่งไอ้ตำไอ้ตำหอยนะตำมั่วบอกเขาเอิญตำปลาบอกเออนั่นแหละคิดจะกินแต่ต้องกินตอนบ่าย อันนี้จะไปกินกับเพื่อนตอนเช้า
So I also go look at the back. See you evening.
All right, yeah, okay, yeah.
I see you, I got.
อันนี้ตำอะไร
ตำปูปลาร้าจ้ะ
โอ้ตำปูปลาร้านะคะ อันนี้เรียกว่าตำปูปลาร้าค่ะมีตำไทยแล้วก็ตำถั่ว อันนี้ตำปูปลาร้า ซอยห้านะคะ ร้านป้าสายซอยห้านะคะ ทุกคน ตำปูปลาร้าหอมปลาร้าเนาะพี่เนาะ ปลาร้าปรุงวะพี่ หอมหอมไหม ชอบสีสีมันเป็นสีน้ำตาลเลยเนาะ ใส่ใส่กะปิป่ะ
บอก ใส่น้ำกระเทียมดอง
อ๋อ น้ำกระเทียมดอง หอมหอมหอมกลิ่นปลาร้ามากเลย นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ โอ้ยถุงละหกสิบบาทพี่น้องเหลือเบิ้งเหลือเบิ้ง น่าจะได้เยอะที่สุดในหาดจอมเทียนแล้วหนูว่าไม่ไม่บอกขี้เหนียวเส้นมะละกอเลยพี่น้องเอ้ย บางร้านนี่เส้นมะละกอนับได้เลยเนาะ
เท่าไหร่คะเนี่ยหกสิบจ้ะ
ได้เยอะมากเนาะตั้งตั้งแต่ที่ซื้อมาเนาะ จอมเทียนซอยห้านะคะ จากปากคุณลูกค้าได้เยอะมากๆเลย ปกตินี้มันจะแพง หกสิบแล้วก็เส้นมะละกอนิดเดียวเอาเจ้านี้ไม่ไม่แพง อร่อยด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตำถั่วค่ะตำถั่ว ตำถั่วหาดจอมเทียนพัทยานะคะ เอามาฝากทุกคนค่ะ